ก็พอหยิบงาน สวัสดีวัยรุ่น วันนี้ของดีทีเด็ดมาอีกแล้ว นี่ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง นี่ วันนี้จะนำเสนอขาท่อ shortshot ใครซื้อท่อ shortshot ปีเก่า อยากจะใส่รถปีใหม่นี่มาสั่งที่ผมได้เลยนี่ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลยนี่เป๊ะเป๊ะ อันนี้ของใหม่ อันนี้ของแท้ท่อแท้อันนี้ขาท่อแท้ความหนา4มิลขาท่อแท้ความหนา4มิล อันนี้ขาท่อ CHIN SHOP นี่นี่นี่ นี่มีสลักด้วยมีเจาะไว้ด้วย หนา5มิล รับประกันไม่มีหักมีแต่งอ ทำไมถึงทำขึ้นมา ผมทำขึ้นมาเคสนี้ก็คือลูกค้าผมซื้อท่อมาแต่ไม่ได้ขาท่อมาเขาก็เลยให้ผมทำตัวนี้ให้ ผมก็เลยได้โอกาสทำ เพิ่มซะเลยเพื่อ สำหรับท่อปีเก่า ที่จะใส่รถปีใหม่ไม่ต้องแปลงขาแล้วซื้อขาสำเร็จรูปที่ผมไปใส่ได้เลยอย่างเช่นใครไปได้ท่อปีเก่ามาแบบใบละ 9,000 คู่ละ 9,000 10,000แต่อยากมาใส่รถตัวเองที่เป็นรถปีใหม่ก็มาเอาขาชุดนี้ไปใส่แล้วก็เดี๋ยวรอทำกึ่งอะแดปเตอร์เซนเซอร์ อันนี้เราจะมาให้ดูงานต่อไปนี้ท่อนะ ปีเก่าใส่ปีใหม่ยังไม่ต้องแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นถ้ามีชุดนี้ไม่ต้องแปลงเพราะเราทำขาปีใหม่ให้เพราะว่าตัวท่อมันใส่ด้วยกันได้หมดทุกปีตั้งแต่ปี คาบูขึ้นมาเลยนี่มาดูนี่งานนี่ นี่ดู เห็นนี่นะ นี่ดูตัดเลเซอร์พับอย่างดีเหมือนไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลยนี่ของแท้นี่ของก๊อปจาก CHIN SHOP นี่ นี่4 มิลแท้4 มิล ของปลอม5 มิล นี่มีเจาะ CHIN SHOP ด้วยไม่ต้องกลัว รับประกันเลย หรือขาใครหักใครหักใครร้าวเนี่ยชอบใครขาใครชอบหักชอบร้าวตรงเนี้ย เนี่ยหรือตรงนี้ หรือหักไปแล้ว สกิดมาได้นะครับ เดี๋ยวรอ powder coat ก่อนเพราะว่าชุดนี้เดี๋ยวจะไปใส่ท่อให้ลูกค้า โอเคนะวัยรุ่น